ไหม เออแล้วต้องร้องเพลงเก่งวันนี้อยากเป็นอะไรครับ
เป็นทหาร
ต้องทำไง
ฝึกความแข็งแรง
โอเคถูกไหมเพราะฉะนั้นสามคนเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นอะไรเหมือนกันเลย ก็เป็นอย่างที่ตัวเองอยากเป็นในอนาคตในความฝันก็ต้องพยายามหาข้อมูลหาความรู้จะได้ไปถึงความฝันตัวเองได้โอเคป่ะสัญญาไหมจับมือดิ จับมือ โอเค ทำตามความฝันแล้วก็สร้างตัวเองให้พร้อมสำหรับอนาคตนะลูกนะโอเค ก็ขอให้น้อง ๆ ทุกคนมีความสุขมากๆในวันเด็กและในชีวิตต่อไป ก็อย่าลืมความฝันตัวเองแล้วก็สร้าง ตัวเองให้พร้อมเพื่อจะถึงความฝันนั้นขอบคุณมากครับ ก็ขออนุญาตเปิดวันเด็กปี 2569 ณ บัดนี้ครับ โอเค
ใหม่เด็กไทยของเราค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
ยอดเยี่ยมจริง ๆนะคะ วันนี้ก็มีน้องๆนี่มีมวยไทยด้วยนะคะพี่นพคะมีทั้งมวยไทยมีทั้งโขนนะคะ 10 ถึง 1นะคะ เด็กๆพร้อมนะคะ
ดันหนึ่ง
1 และขอเสียงประมือให้กับวันเด็กแห่งชาติกรุงเทพมหานคร
เริ่มต้น สดชื่นมากนะครับลูกโป่งหลากหลายสีสันนะครับก็คือตัวแทน
มาภายใต้คอนเซ็ปต์นะคะ Bangkok Kids Power ค่ะ
ใช่แล้วครับ
เป็นพลังของเด็กๆนะคะ ที่เราจะไม่หยุดพัฒนาเราจะก้าวต่อไปจนถึงความ
ซ้อมนะครับทั้งไหว้ครูแล้วก็มวยไทยที่สุด
ค่ะ
มาที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นแห่งนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของเราจริงๆนะคะ ว่าเยาวชนรุ่นใหม่นะคะ ตัวแค่นี้ค่ะ แต่ความสามารถก็ได้ออกกำลังกายด้วยนี่
ครับ โอ้โห เป็นนักมวยรุ่นเยาว์น่ารักมากเลยนะครับใครเห็นด้วยกับผมปรบมือดังๆหน่อย
รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา ภายในวันกินรัก
ประชาสัมพันธ์นะคะสำนักงานกทมนะคะประจำปี 2569 นะคะ มีสถานที่แสดงรูปแบบนักท่องเที่ยวผู้เข้าร่วมกิจกรรม ด้านหน้าได้สะพายด้านหน้านะคะ ของมีค่า
ได้ยินเสียงแผ่วเริ่มแผ่วมาแต่ไกล
แล้วเขาจะมีการจับรางวัลท้ายบัตรนะคะ จะมีการจับรางวัลตามปัจจัย จะเป็นรถจักรยานจะเป็นตุ๊กตาไซส์ยักษ์และจะประจำปี 2569 นั่นเองค่ะ
ต้องด้านหน้าเวทีจัดมุมกันก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว Bangkok Kids Power
Bangkok Kids Power เย้ หลักตรงกลางก่อนนะ พร้อมนะคะ 3 2 1 ยิ้ม วันเด็กแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร เย้
สำหรับใครนะครับต้องการความท้าทายนะครับ เราก็มีเกมมาเป็นไปนะครับ ทั้งเวิร์กช็อปการแต่งชุดผ้าไหมสำหรับเด็กนะฮะเวิร์กช็อปเมื่อเราสมัครแอปพลิเคชันแล้วนะครับ สามารถใช้บริการได้นะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
เนี่ยไปรับของเล่นที่ไหนนะครับ ด้านซ้ายมือของเวที
หรือว่านะคะจะเป็นนะคะ กิจกรรมในการร่วมสนุกเล่นเกมบริเวณด้านหลังพาสปอร์ตเราจะมี number นะคะจะเป็น silver number